ดีค่ะ วันนี้เอา ต้นกระท่อมมาลง เอากระท่อมมาลง กระท่อมก้านแดงมาลงนะคะ กระท่อมก้านแดงมาลง ลงเบี้ย กระท่อมก้านแดงมาดิ กระท่อมก้านแดง สนใจกระท่อมก้านแดงกับมาเด้อ น้ำพอง ซิตี้
ก่อนถึงคำหัวช้าง
หน้าโตโยต้า
ครับ ยังไง
กระท่อมก้านแดง พืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ก็มาเป็นตะกร้า มา15ตะกร้า
อืม
นับใส่ตะกร้าละ35มาเลยก็ได้
พอดีว่าติ
เช็ดง่ายๆครับ
ค่ะ
มันก็จะเกินมาอยู่25ต้น
โอ้ยขอบคุณมากเลย เบบีเบบีเบบีกระท่อมก้านแดง เบบีนะคะ เพาะจากเมล็ดเป็นบ่ค่ะ จากเกสรเนาะ เพาะจากเมล็ดเนาะ
ครับเพราะจากเมล็ดจากเกสร
เมล็ดกับเกสรนะคะ กระท่อมก้านแดง พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ของชาวไทย ยินดีกับชาวไทย <laughs> ที่ปลดล็อก <laughs> เขาบอกอินโดนีเซียจนรวยล้นฟ้าแล้ว ประเทศไทยหัวตะมาปลดล็อก แต่มาเลเขาก็ทำอยู่แต่เขายังไม่ปลดล็อก
ปลูกส่งโรงพยาบาล
ใช่
หรือ
อันนี้ไอ้กินสดได้บ่ค่ะ ใบนี่
กินสดครับ
ซุมนี่กินสดติ
ครับสักประมาณ 8-9 เดือนใบได้ขนาดว่าเพราะเคี่ยวแล้วก็
ก็ได้เลยติ
คนที่เขานั่นเขาเคี้ยวสดเลย
เคี้ยวสดได้เนาะ เอาเข้าโรงงานได้สกัดได้แบบนี้
ครับ ครับต้มน้ำก็อร่อยอยู่แต่
อ๋อ
อันเขาก็ว่าตำรวจยัง จับน้ำมันอยู่
<laughs> จำน้ำขายใบติ
เคี้ยวใบได้ <chuckles> แต่
<laughs> เคี้ยวใบเคี้ยวใบจับน้ำมาติ
ครับ
โอ้ย
มันแนวไหนวุตำรวจอะไรหาแนวจับ
มันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่เราโอ้ยโอ้ยอย่าลืมว่าให้วิจารณ์รัฐบาลออกนอก
อือฮึ <chuckles>
รัฐบาลดี <laughs> ขอบคุณรัฐบาลที่ปลดล็อก <laughs> ที่ปลดล็อกให้ประชาชน มีธุรกิจตัวใหม่เนาะ
ครับ
โอ้แม่
ปลูก ไว้ใช้เองแก้ความดันแก้อะไรหลายอย่าง
แก้ไอทางการแพทย์ใช่ไหมคะ
ครับ
การแพทย์
แก้ความดัน ความดันต่ำความดันสูง
พวก มันก็มาจากพวกเป็นเบาหวานที่เนาะ
ครับ
สำคัญถ้าเกี่ยวกับความดันแล้วอะ โอเค ทางด้านการแพทย์
ใบจะมีรสขมนิดๆแต่ว่าถ้าต้มน้ำเราปรุงแล้วมันจะไม่ขม เอาไปต้มน้ำ ดื่มกินเองก็ได้
ค่ะ
น้ำก็กินเอง เบื้องสูตร เวทีนั่นหาผู้ใดหา
หามีคนถามติจ้ะ
แนะนำครับแนะนำ ประมาณต้มใส่ใบจัก25 ใบนี่นะมั้ง
อืม
เห็น25 ใบ โค้กขวด10 บาท15 บาทขวดหนึ่ง น้ำสัก3 ลิตร ต้มให้ใบออก น้ำออกสีเหลือง
ก็รับประทานได้สิ
ครับ หรือเราจะปรุงแต่งตามใส่น้ำตาลใส่อะไร
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ครับ กลิ่นเหมือนใบ ต้นชา
อ๋อเป็นชา
ชาที่ น้ำชาที่ครับ
เป็นชาใบกระท่อมเนาะ
ครับ
อ๋อพอดีเลยคอก
อ่าฮะ
เบบีใบกระท่อมก้านแดง แก้ความดันมาดิ แก้ความดันลดน้ำตาลในหลอดเลือดเนาะ
นั่น ครับ เปิดดูใน YouTube
ค่ะ
หมอเขา
ค่ะ
นั่นสรรพคุณเยอะอยู่
ค่ะ จนปลดล็อกนั่นแหละเนาะ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณรัฐบาลเราด้วย
ครับ
ที่ปลดล็อกให้ประชาชน โอเคค่ะ